สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมโดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวไปโคจรอยู่ในราศีแม่ธาตุนะคะ อยู่กันครบทั้งสี่ธาตุเลย ทั้งดินน้ำลมไฟ แล้วก็ยังโคจรถูกธาตุถูกราศีด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเองก็เป็นชาวราศีแม่ธาตุเหมือนกัน ทีนี้พอดวงดาวนะคะ เขาโคจรเคลื่อนย้ายไปอยู่ในมุมในตำแหน่งที่ดี ก็จะทำให้คุณนะคะ จะได้รับพลังงานดีๆ กระแสพลังงานดีๆนะคะ ทั้งจากดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวจันทร์ ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ที่เรียกว่าดวงดาวโคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่าจันทรุสุริยา ก็จะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ การที่ดวงดาวจะเข้ามาส่งพลังนะคะ ส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองแล้วก็ความสำเร็จเป็นอย่างมาก เรียกว่าเป็นดวงชะตาที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นดาวพฤหัสได้ย้อนกลับมาเล็งกับลัคนาราศีเกิดของคุณอีกครั้ง ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ดวงชะตาของคุณมีกำลังมากขึ้น จะดีในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆและพระเกศนะคะที่โคจรทับลัคนาไปจนเกือบสิ้นเดือนก็จะดีมากๆนะคะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนนำคอยส่งเสริมดวงชะตาให้คุณได้บังเกิดโชคลาภ การที่คุณจะมีลางสังหรณ์แม่นยำฝันแม่น ช่วงนี้ไปจนถึง สามสิบ ตุลาคมนะคะ พระเกศจะช่วยคุ้มครองคุณให้ผ่านพ้นวิกฤต ถ้ายังไงพอมีเวลานะคะ พยายามหาโอกาสไปทำบุญบ้าง จะทำให้ดวงที่ดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะทวีคูณเพิ่มพูนมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนด้านการงานของคุณนะคะ ดาวการงานของคุณดาวอังคารยังโคจรเป็นมหาจักรอยู่ในราศีกัน ไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ก่อนจะย้ายเข้าไปในราศีตุลนะคะ ทำให้ในช่วงตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวการงานเป็นมหาจักรอาจจะต้องเหนื่อยบ้างหนักบ้างนะคะ หลายคนอาจต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม อาจมีการเดินทางระยะสั้นเข้ามา อาจมีการติดต่อสื่อสารที่มากขึ้นนะคะ ต้องไปพบปะไปเจอผู้คนมากมาย เดือนนี้นะคะ งานออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ งานที่ต้องไปนำเสนอนี้เรียกว่าจะดีมาก แต่ด้วยความที่ว่าดาวมฤตยูเขายังอยู่ในภพการงานก็อาจจะมีบ้างนะคะ งานเร่งงานด่วนงานกระทันหันน่ะเข้ามาตลอด หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปแล้วนะคะ ดาวก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลก็ได้มาตรฐานที่เป็นประทำให้ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีเรื่องของความขี้เกียจ ความเบื่องาน ความไม่อยากทำงานเข้ามาอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าดาวอังคารเขาจะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ ก็ทำให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ยังมีความโชคดี มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของงานเข้ามานะคะ เรียกว่าถึงแม้จะขี้เกียจยังไง ดาวการงานของคุณก็ยังเข้มแข็งอยู่นะคะ ยังไงก็ตามพอดาวอังคารมาอยู่กับดาวอาทิตย์ในช่วงปลายเดือนไปแล้วก็ยังต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียง การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ เข้ามาบ้าง บางครั้งก็อาจมีความคิดเห็นไม่ตรงกันด้วยนะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ดาวการเงินโคจรเดินหน้าแล้วก็ดาวศุกร์ก็ถือว่าไม่ได้โคจรเสีย ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในเรือนธาตุน้ำ ทำให้สภาวะทางการเงินของคนราศีกรกฎเดือนนี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหล หลายคนก็มีความสุขนะคะ จากการได้ซื้อของออนไลน์ หรือว่าเอาเงินไปใช้จ่ายเพื่อให้ได้รับความสุขกลับมา แต่ยังไงก็ตามนะคะ คุณยังหาเงินได้อยู่ตลอดเลยนะคะ เดือนนี้จะได้เงินจากความรู้ความสามารถการใช้จินตนาการการใช้พรสวรรค์ของคุณ ในการที่จะนำมาสร้างรายได้สร้างเงินให้กับตัวเอง บางคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากยวดยานพาหนะเข้ามาด้วยนะคะ จะได้ซื้อรถขายรถได้ในช่วงนี้ พระเกศที่ยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะคะ ในการที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎมีเซนส์แรงนะคะ ฝันแม่นด้วยนะคะ บุญที่เคยสร้างทำจะหนุนนำนะคะ ให้ได้ในทุกสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจ ดาวศุกร์ในภพปุตตะเล็งกับพระราหู บางคนที่จังหวะดีหน่อยนะคะ มีโชคเยอะหน่อย มีโอกาสจะได้รับโชคใหญ่ได้รับเงินก้อนแบบไม่คาดฝันเข้ามา ภาพรวมการเงินของคนราศีกรกฎนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าดี แต่ที่ยังต้องระวังก็คือช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะโอกาสที่จะได้คืนกลับมายากเลยนะคะ ด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวพฤหัสได้ย้ายกลับมาเล็งกับลัคนาอีกแล้วนะคะ ก็คือว่าความรักอยู่ในจุดที่ดีขึ้น จะดีในเรื่องของสติ หรือว่าคุณก็มีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น คนโสดนะคะ มีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่จากแดนไกลเข้ามา หรืออาจจะเจอคนที่รู้จักกันมาก่อน แต่ว่าห่างหายกันไป วนให้กลับมาทำความรู้จักกันใหม่ ส่วนคนมีคู่หลายๆคู่นะคะ อาจต้องตัดสินใจนะคะ ทบทวนปัญหาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาความรักนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักของคุณก้าวต่อไปด้วยกันในอนาคต จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ